สวัสดีครับผม คนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับผม มื้อนี้มาหาอยู่หากินกับพี่แอบครับผม ครับ มาท่งไฮ่ท่งนาครับผม มาชมข้าวงามพร้อม ข้าวได้มางามแต่ทางนี้ครับผม อ้อยก็งาม ข้าวก็งามครับผม โอ้ย เนี่ย เดี๋ยวคือเฮ็ดได้คักแท้ปีนี้ ครับ บรรยากาศเถียงนาครับผม สุดยอดว่ะ เอ้ย เถียงนาเป็น ได้บรรยากาศคักครับผม ยอดเลย คักคักคัก นี่ครับ มีเบ็ด บ่ได้ใส่หลายเลยครับ ใส่น้อยๆ ไป พาไปเบิ่งครับผม ใส่เบ็ดปลากันครับ เนี่ย โอ้ ข้าวได้มางามแท้ครับพี่น้อง ท่านผู้ชม เอฟซีทุกคนครับ เนี่ย โอ้ มันสิแม่น สิแม่นข้าว เอ้า มาดึงแล้วเมื่อกี้นี่ นี่ไง งามคักข้าวเลย ขนาดอยู่เทิงคันแทเพียงเอิกล่ะ ยอดบ่ครับผม โอ้ น้ำมีตลอดครับผม โอ้ย ซ้อนข้าว
แต่ว่าคนมาใส่เบ็ด
โอ้ย คนปีนี้น้ำบ่
น้ำบ่หลาย คนบ่ใส่เบ็ดก็ดอก
คนบ่ใส่เบ็ดเด้ปีนี้ครับ บ่ค่อย มันบ่มีน้ำ พอสิ
คนว่ามันบ่มีปลาหลาย คนบ่ค่อยเฮ็ดเบ็ด ตอนนี้ก็เฮ็ดบ่หลาย
เพราะมันบ่ร่วงแหม น้ำบ่ท่วมบ่ไหลเห็นไหมครับ
ตกบ่ร่วงห้วย
ปลาก็บ่มี
สมเด็จวัดแล้วจน ขาดสี่หลังจนว่านขาดสามหลัง
ผมก็เฮ็ดแล้วครับ พี่แอบเพิ่นเฮ็ดคันเบ็ดให้ ผมก็เลยใส่หมากเบ็ด พร้อมสิลุยครับ เจิมเลย
ลองมึง มาใส่ขันมันคือ มาใส่ห้าก้อนนี่ ใส่สมุงกลัวได้ปลาเก็บพอ 2 โลพุ้นเด้ ปลาเข็ง
ก็เอารอเบิ่งครับผม
มันเหี่ยเบิดก็เลยเขาเมียข้าในคำสำนะครับ ลูกสาวมาแต่โรงเรียนเขาออกมาใส่
ครับ นี่ไปเบิดบ่ครับน้ำเนี่ย
แม่น ไอ้ลงไปแถวนี้ล่ะ ให้หน้าเขาเจ้าดำเอา มันจังใส่ง่าย
เป็นเครื่องวานบ่
เครื่องไปเขาเจ้าวาด
โอ้ นี่ครับ การหาอยู่หากิน
แต่พอดีกับเบ็ดเฮา
<laughs>
เบ็ดแปดไฮ่
นะ ได้ทำเลแล้วครับ ทำเลแล้ว ทำเลแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาครับ หาอยู่หากินนำกันครับมื้อนี้ เดี๋ยวเซฟใส่พวกทีมงานเดี๋ยวแกออกมานำก้นครับ นี่ครับ เหยื่อไส้เดือน น้ำบ่ค่อยอันนี้ไหมครับ แต่ว่ามันก็อยู่ทางนี้ก็อยู่เฮ็ดดำแต่ก้อนหมู่ อยู่เฮ็ดน้ำดี มือก็เปลี่ยนได้บาดนี้ ใส่เหยื่อเรียบร้อย ต้องปักเลยครับ โอ้ย ใส่ไม่ให้น้ำ นี่ใส่บอล ใส่เบ็ดใส่ปลาอยู่ เดิมเขาเสร็จครั้งแรกนะครับนี่ ก็ใส่เบ็ดนี่ ภายในปีนี้ แต่ครั้งแรกครับผม นี่ครับ ผมใส่เป็นเมื่อกี้นี่ โอ้ นั่น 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 เอาแล้ว เอาแล้ว เด้ ได้เลยครับ ปลาเข็งครับผม นั่น โอ้ สมคำพี่แอบบอกอีหลีครับ มีแต่ปลาเข็งครับผม นั่น จับเลย ใส่ยันระเบิดอยู่ได้ครับ ผมย่างกลับมาซื่อนะครับ ผมจะพาไปยามครับ ยามกันนี่ หลังขึ้นดิ่งเห็น โอ้ สุดอ่อนเขาครับผม นี่ไง เขาได้มางามแท้ อันนี้เขาหว่านครับผม เขาผายเขาหว่าน มันยืนเบิ่งครับผม ผมสูง 170 กว่าๆ นะครับ 170 ท่วมหัวผมเลย โอ้ย สุดยอดครับ อันนี้เขาหว่านแล้วเขาดำครับผม ข้างซ้ายเป็นเขาดำครับผม ข้างขวาเป็นเขาหว่าน โอ้ ดินทางนี้งามดีครับ สีแดงแม่นี่คือเขา นี่ครับ เอ้ย เขาไฮ่นี่ก็คัก สามารถ ดูนะครับ เถียงที่อยู่กันเลย ยอดเลย เขาทางนี้งามครับผม ส่วนอ่อนผักกะแยงครับผม อุ้ย พอดีได้ปลาเข็ง แกงปลาใส่ผักกะแยงครับผม เด็ดๆ เลย โอ้ หอม ของแท้ครับ ผักกะแยงของแท้ ผักกะแยงนาครับผม นี่ครับ ชุดหนึ่งกระเมียน ปลาก็ได้แล้วได้ ผมได้สี่ตัวแล้ว ปลาเข็งสอง ปลาค่อน้อยสองครับผม อุ้ย งามคัก หอมคัก นี่ครับ วิถีบ่าวไทบ้าน หาอยู่หากิน ท่งนำท่าแหละครับ นะ งามคักครับผม อุ้ย ยังครับ น้ำมืดติง นี่ดี ได้อีกแล้วครับ ได้อีกหนึ่งแต้มครับ ปลาเข็ง พอดีเลยครับ เลี้ยงผักกะแยงก็งามคัก กับปลาเข็งน้อยครับผม แกงปลา รอติดตามด้วยครับ เดี๋ยวช่วงนี้ยามเบ็ดกันครับ แนวกินแลงกันครับ ยังครับ ยัง นี่ครับ ใส่เหยื่อ เบ็ดออก โอ้ มายามของพี่แอบเข้าไปผม พี่แอบเพิ่นได้หยังนอนเนาะ โอ้ แล้วมาออกเงียหอมบ่คือออกมาถือเกเว้นเถอะ
ท่านเบ็ดมันดีดวงเบ็ดมันก็ดี
โอ้ดีครับ
คนก็ดีบ่จักไม่หมากเบ็ดดวงเอ้ยหยัง
ได้ปลาไหลครับผม
ศพเพิ่น
นั่นเลยครับ วิถีบ่าวไทบ้านหาอยู่หากิน
เอาถุงแยงเฮามาใส่ตัว บ่มีแนวใส่ที่นี่ ใส่แยงสิ
แกงใส่ผักขะแยงสิ
กินลงหม้อ หอมหินๆ
โอ้ย
ของผมได้พอแกงเลยป่ะ
ห่วย ผมมันจะได้ห้าตัวนึง โอ้ ได้
เสียกนิดหน่อยนึงนี่ คันมันบ่มายามนี่ขาด
เดี๋ยวครับ ได้แนวกินแลงเลยครับผม
ได้หลายกว่านี้คักแล้ว
ผักขะแยงงามเกิน หอมครับผม สาธุ หอมแก้มมันบ่ได้เด้อ ปวดบ่ได้
กระเดียนอยู่โพ้น เดียนเถียง ก้นแท้ๆ โพ้นนี่ โพ้นตีนให้หน้า
โอ้ ดีครับ ได้เมนูเด็ดอีกแล้ว
ใส่น้ำหมูเนี่ย จะตาย
ใส่กะละมังเจ้า
พูดตั้งอยู่โพ้น โพ้นเมีย
ใส่ขังไว้อยู่พุ่นนะครับ ผักกะแยงก็พร้อมแล้วครับ ปลาก็พร้อมแล้วแม่นบ่
พร้อมแล้ว ทำแกง
เดี๋ยวแรง เดี๋ยวแรงได้เลยครับ ได้ครบ แกงพอดันนะเด้ ครับ ไปยามเบ็ดพี่แอบครับ เฮ็ดนี่ โอ้ เบ็ดของผม 27 หลัง ของพี่แอบจักหลังเหรอ 23
21
21 หลัง
แต่ว่าใส่บ่ทันได้เบิดอยู่ มันขาดซ่อมไปนำอยู่นี่
นี่ครับ ได้เลยเตือน
เขาจะได้ใส่ 18 17 หลังนี่ล่ะ
แต่ว่าปลานี่บ่ต้องห่วงเลยครับ นี่แหละ สองไฮ่ละบ้านสวบดีอยู่ ปลา
ให้ละมาใส่ไป ใส่เฮาเด็ดครึ่งเนาะ นี่ไง ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งได้สองหลัง
ผมได้สาม เอ้ย ซ้อนเข่างามคักครับผม ทางดินงามคัก
การบ่
พอมาเซา พอมาซื้ออยู่ ได้ครับ เอาถืออีกแล้ว ห่วย ปลามันอยู่ไฮ่นี่บ่นี่เหรอ <laughs> ถืกแต่เบ็ดพี่แอบเลยครับ ปลามันอยู่ไฮ่นี่จริงๆ แหละ
มักฝีมือคนเสียบเหยื่อบ่
จักเด้อ
เหยื่อกับผู้เดียวคนอยู่นะ
นี่แหละ
มันถืกเบ็ดบ่าวพันธุ์หรอบ่ทาง
จัก ยามมันสุดอยู่ ถืกดอกมันอยู่กลางๆ อยู่ นี่ไฮ่นี่แหละคือว่าบูนี่ สวบดี
เขาบอกใส่งอมานี่ ให้งอมานี่เกี่ยวลงไป เขาใส่ขึ้นมา ให้มันตกลงไป
โอ้ย เอาเบิดสู่ไฮ่นี่แหละ ไฮ่ละสองสามหลัง เลาะยามครับผม นี่ครับ เบ้ย ได้การเถียงหลังนี่ นี่ครับ มื้อแลงอยู่บ่องนี่แหละ ครับ มากินข้าวนำกันนะครับเด้อ ยามแลงครับ อยู่เถียงหลังนี้ รอดนะครับ มาชมผลงานครับ มาที่นี่ ใส่ไปนำ ยามไปนำ โอ้โห ได้แต่ตัวเนี้ย
นั่น
นี่ครับ เบ็ด 20 กว่าหลัง
18 หลัง
18 หลัง
20 บางยาหั่น
เดี๋ยวดึงไดครับ ใส่ไปเลย ซุปตัวมันจะตาย นี่ ปูนหมานบ่ของพี่แอบได้ถึงปลาคอ
ทั้งไหล
ปลาเข็งพูดนะ เอ๊ะ เข้าท่าเลย
ใส่เบ็ดต้องเอากระสังมาขังปลาจังซี่มันจังบ่ตาย
นั่น ได้เมนูเลยครับ
เมนูเด็ดแถวแลง
โอ้ย หลายเต็ม
แกงใส่หน่อไม้ส้ม
โอ้ คุณ นี่ครับ บรรยากาศ ทางนี้บ่ได้ใส่หรอกครับ เพราะว่ามันเข้าบ้านเข้าพาย ดัดแปลงเลย ผูก เดี๋ยวใส่ขวดน้ำด้วย <laughs> แม่นเป็นหนองบ่ เป็นเวิ้งบ่ครับ เฮ็ดเบ็ดป้อมเลยขวดน้ำ นี่ละมันบ่อนดีๆ นี่ เออ ได้การ ได้การครับ ต้นอ่อนแต่ดินทางนี้เด้อเนี่ยครับ ข้าวก็งาม ป่าอ้อยก็งามคัก หนาตึบเลย ไร่ละ 10-20 ตันพุ้นละ นี่ครับ รวมทั้งเบิด ของผมได้ห้าตัว นอกจากมีของพี่แอบนะครับนี่
เบ็ดหน่อยก็ทำ
เป็นไง ปลาช่อนปลาเข็งนะ เข้าท่าปานเรือเลยครับ
คนกูกับบ่อึด
บ่ ใส่ผักขะแยงครับผม เลี้ยง เป็นจั่งใดครับ พุ้นอ่ะ เถียงนาก็ได้การคัก โอ้ย
นี่โหป่าว่ามีจักเบรกใส่
มี ครับผม รอติดตามตอนแลงครับผม ตอนเฮ็ดเมนูอาหาร แต่นี่แหละเข้าบ้านแล้วครับ ไปพยายามจักรอบอยู่ ทาเหยื่อไว้มื้อแลง ยามอีกครับผม หาแนวกินบ้าน หาแนวสู่ครอบครัวล่ะครับ ปลาเข็งน้อยเนาะ ปลาเข็งอยู่นำไฮ่นำนา โอ้ย ปีนี้คนบ่ค่อยใส่ปานใดดอกครับ เพราะว่าน้ำมันบ่ร่วง บ่สิมีปลาอยู่นำไฮ่นาไหมครับ นี่ผมก็เพิ่งมาใส่ครั้งแรกครับผม พี่แอบพามาใส่ เพิ่นเคยมาใส่แล้ว ได้เกือบ 2 โลซั่น ปลาเข็งก็ล่น มาเบ็ด 20 กว่าหลัง 20 หลังเอาไป ผมอยู่ดีมีแฮงกันทุกคนครับ บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนา เขางามๆ เขาเขียว นี่แหละครับ ทางบ้าน อู้ อยู่ดีมีแฮงกันครับผม รอติดตามอีกเด้อครับผม คลิปแซ่บๆ ตอนเฮ็ดเมนูอาหารให้เชฟไซครับ เอิ้นทีมงานมาอยู่ดอก อยู่ดีมีแฮงครับผม สวัสดีครับ